สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมดังนี้ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ณ สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช เวลา สิบสี่นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช ณ ศาลาหนึ่งร้อยปีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เวลา สิบหกนาฬิกา พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรม Big Cleaning Day มานะ มานคร มหาศรัทธา ณ สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช โดยมีนายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานได้รับมอบหมายให้ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา บริเวณพื้นที่สี่แยกตลาดแขกจนถึงสี่แยกท่าวัง โดยมีกิจกรรมทำความสะอาดถนน เก็บกวาดขยะและตัดแต่งต้นไม้เกาะกลางถนนเป็นต้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานกิจกรรม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปประเด็นสำคัญข้อราชการของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราช และการจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มอบหมายให้นายสุชาติภัควนิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมเยาวชนสอนชนคนรักทะเลครั้งที่สอง ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ตำบลแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ให้เยาวชนได้รับความรู้ และให้ความสำคัญของผลประโยชน์ของชาติทางทะเล โดยมีพลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง เป็นประธานการเปิดกิจกรรม ที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางณัตยาธรรมรัตน์ และนายมรุตพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมบูรณาการตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการ พร้อมด้วยคณะทำงานตรวจคัดกรอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจคัดกรอง แสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่า อาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือจากการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องของกระทรวงแรงงาน จากการเข้าตรวจสถานประกอบกิจการจำนวน หก แห่ง ไม่พบการกระทำความผิดด้านการบังคับใช้แรงงาน หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการให้บริการด้านแรงงานโดยอาสาสมัครแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวมาลีขวัญเจริญ แรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายมรุพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางกัลยายอดรัตน์ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าร่วมงานคู่มือแนวทางว่าด้วยการปฏิบัติของแรงงานข้ามชาติ หมวดอาหารทะเลไทย คู่มือการฝึกอบรมสำหรับนายจ้าง และการประชุมเผยแพร่รายงาน ภายใต้เงามืดของฝูงเรือประเทศไทย แรงงานข้ามชาติในงานระดับล่างของภาคการแปรรูปอาหารทะเลในประเทศไทย ณ ห้องพญาไทโรงแรมอีสตินแกรนด์โฮเทล พญาไทกรุงเทพ จัดโดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกับภาคส่วนอื่นๆ การมีส่วนร่วมที่สำคัญในการส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักความเป็นธรรม และจริยธรรมต่อคนงานผู้เป็นแรงงานข้ามชาติในอุตสาหกรรมอาหารทะเล ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวพันธิวา พิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษา สร้างเสริมความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช มีโรงเรียนที่ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด ตามขนาดโรงเรียนทั้งสิ้นจำนวน สิบ โรงเรียน โดยมีนางวิมวิภารักสมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษานครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มอบหมายให้นายสุชาติภัควณิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการประชุมได้มีการรายงานคดีสำคัญต่างๆในแต่ละด้าน และร่วมพิจารณาการแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายในพื้นที่ตามกฎหมายประมงและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุม การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กระทรวงแรงงานแบบรบหนึ่ง สถานประกอบกิจการจำนวน แปด แห่ง ลูกจ้างจำนวน แปด คน เป็นสัญชาติเมียนมา หก คน สัญชาติกัมพูชา หนึ่ง คน และสัญชาติลาว หนึ่ง คน ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินค่าจ้างจำนวน สอง คน
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ